สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Study English Worksheet นะคะ จะมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ like นะคะ like ที่นี้ในที่นี้นะคะ เป็นคำกริยานะคะ เป็นกริยาแท้นะคะ มีความหมายแปลว่าชอบนะคะ ก็คือใช้พูดถึงสิ่งที่เราชอบทั่วๆไปนะคะ เป็นเหมือนลักษณะนิสัยทั่วๆไปของเราเลยนะคะ ว่าเราชอบอะไรนะคะ ทีนี้รูปแบบในการใช้ของคำว่า like นะคะ ที่เป็นกริยาตัวนี้นะคะ สิ่งที่สามารถตามหลังคำว่า like ได้จะมีคำนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ หรือ like ตามด้วยตัวนี้ค่ะ จะมี 2 แบบที่เป็น verb นะคะ คือ 1 เป็น verb ที่เติม ing ค่ะ จะมีความหมาย ประเภทของคำมันจะเป็นเขาเรียกว่า gerund นะคะ เป็นคำที่มีหน้าที่เหมือนคำนามค่ะ การเติม ing ตรงนี้เข้าไปหลังกริยานะคะ ตรงนี้จะไม่ได้มีความหมายแปลว่ากำลังนะคะ แต่จะแปลว่าการนะคะ ทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ หรือเป็น like ตามด้วย to บวก verb ปกติค่ะ หรือเป็น infinitive นะคะ ตัวนี้นะคะ มี 3 แบบนะคะ like ตามด้วยคำนาม ตามด้วย gerund แล้วก็ like ตามด้วย to บวก verb ปกติ หรือ infinitive นั่นเองนะคะ แล้วก็ like อ่ะ มาดูตรงนี้ต่อนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบประโยคของการใช้ like กับประธานนะคะอ่ะ จะมี like ธรรมดากับ like เติม s อันนี้แยกให้ดูนิดนึง จะเป็นแบบง่ายก่อนนะคะ ที่เติม s ตรงนี้เราจะเติมจากประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูเลยในประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าประธานเป็น I you we they หรือเป็นประธานพหูพจน์ที่มี 2 คนขึ้นไป 2 อย่างขึ้นไปนะคะ เราจะใช้กับ like ธรรมดา แต่ถ้าเกิดประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ เป็น he she it หรือ 1 คน 1 อย่างนะคะ จะใช้กับ like ที่เติม s นะคะ แล้วก็ขอเน้นเพิ่มเติมนะคะว่า เราจะใช้คำว่า like เติม s ตรงนี้นะคะ เฉพาะกับประธานที่เป็นเอกพจน์ก็คือ he she it นะคะ และก็จะใช้ในประโยคบอกเล่าแล้วก็การตอบคำถามแบบ WH เท่านั้นนะคะ จะใช้ like เติม s นะคะ ในกรณีนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างประโยคของการใช้ like ที่เป็น verb นะคะ ประโยคบอกเล่าค่ะ ใช้ประธานขึ้นก่อนค่ะ ในประโยคบอกเล่านะคะ จะมี like ธรรมดากับ like เติม s เราจะใช้ like เติม s ตรงนี้นะคะ กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือ he she it หรือคนคนเดียวนะคะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวที่บอกไปค่ะ ตามด้วยคำนามได้ ตามด้วย gerund ได้ ตามด้วย infinitive ได้นะคะ แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ อย่างเช่น he likes อ่ะ เนื่องจากตรงนี้ประธานเป็น he นะคะ เราจะใช้กับ likes ที่เติม s นะคะ he likes a peach หรือเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ดูค่ะ ที่เป็นตามด้วย gerund ที่มีความหมายคล้ายๆกับตัวนี้นะคะ ที่เป็นลูกพีชอาจจะเป็น he likes เนื่องจากลูกพีชเป็นของกินนะคะอาจจะใช้เป็น he likes eating a peach เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น he likes eating a peach หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เป็นแบบ infinitive หรือว่าเป็นแบบ to บวก verb นะคะ เป็น he likes to eat a peach ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นความหมายคล้ายๆกันแต่ว่า pattern รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เป็น he likes a peach หรือ he likes eating a peach หรือ he likes to eat a peach ก็ได้นะคะ เป็นตาม pattern ตามโครงสร้างของเขานะคะ ต่อไปค่ะ เวลาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ตัวนี้จะมีกริยาช่วยเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากเราใช้ใน present simple นะคะ จะมีกริยาช่วยก็คือมี do กับ does ค่ะ ซึ่งการใช้ do กับ does ก็ดูจากประธานเหมือนเดิมค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they นะคะ ถ้าเป็น I you we they เราจะใช้กับ do นะคะ ถ้าประธานเป็น he she it เราก็จะใช้กับ does นะคะดูตามตารางตัวก่อนหน้านี้ได้ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น I you we they นะคะ ตรงนี้เราใช้กับ do นะคะ ถ้าเป็น he she it ตรงนี้เราใช้กับ does นะคะต่อไปปฏิเสธนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เติม not เข้าไปเลยตามด้วย like ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ เป็นคำนาม เป็น gerund เป็น infinitive ได้ค่ะ do not ย่อเป็น don't ได้เหมือนเดิมค่ะ does not ย่อเป็น doesn't ได้เหมือนเดิมค่ะ เช่น she does not like yogurt หรือเราจะใช้เป็น doesn't ที่เป็นตัวย่อของ does not ก็ได้ค่ะเป็น doesn't like ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคำถามแบบ yes กับ no ค่ะ เราจะใช้ do กับ does ขึ้นก่อนก็ดูจากประธานเหมือนเดิมนะคะ เวลาเป็นปฏิเสธหรือเป็นคำถามที่เรามี do does แล้วตรงนี้เราไม่ต้องเติม s หลังคำว่า like แล้วนะคะ จะใช้เป็น like รูปปกติได้เลย ข้างหลังก็เป็นคำนาม gerund หรือเป็น infinitive ได้เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ ถ้าใช่ก็ตอบ yes ประธานถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does ดูจากประธานตัวใกล้นะคะ หรือตอบ no ตามด้วยประธานค่ะ เป็น do not หรือ does not สามารถเขียนย่อได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ประธานเป็น he ค่ะ he เราใช้กับ does นะคะ ก็เป็น does he like grapes อ่ะใช่ก็ตอบ yes ประธานถาม he ตอบ he อย่าลืมคอมมาหลัง yes นะคะ ตามด้วย does ใส่จุดค่ะ ตอบ no he อ่ะแล้วก็ใช้กับ does not หรือย่อเป็น doesn't ตัวนี้ได้เลยนะคะ คำถามอีกหนึ่งแบบนะคะ ตรงนี้เป็นคำถามแบบ WH word นะคะ เป็น what where เป็น why ได้ ส่วนมากถ้าเกิดเราจะใช้กับพวกสิ่งของคำถามก็มักจะเป็น what นะคะ ตามด้วย do does เหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ประธานนะคะ ตามด้วย like ที่ไม่ต้องเติม s นะคะ ถ้าเกิดเราใช้กับ infinitive เพิ่มเติมนิดนึง อาจจะเป็น WH word ตามด้วย do does ตามด้วยประธาน ตามด้วย like to บวก verb ปกติแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะใช้เป็นแบบ infinitive นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น what do you like to do where do you like to go อย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเวลาตอบก็จะเป็นประธานตามด้วยกริยาคำว่า like นะคะ แล้วก็ระวังนิดนึง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เป็น he she it นะคะ ต้องเป็น likes ที่เติม s ให้ด้วยนะคะ ข้างหลังก็เลือกตอบได้เลยตามความเหมาะสมอย่างเช่น what do you like คุณชอบอะไร I like hot chocolate เดี๋ยวมีตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเช่น What do you like to do อาจจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ ว่าคุณชอบทำอะไร อาจจะตอบเป็น I like to eat dessert สมมติเอาความจริง He likes to eat dessert อ่ะ I like to eat desserts อ่ะ ฉันชอบกินของหวานแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ